อย่าเพิ่งหลับนะครับ เดี๋ยววันนี้ นะครับ
ครูคะขออนุญาตไปเอาที่ชาร์จแบตค่ะ
ได้ครับ คอมค้างนะครับแป๊บหนึ่งนะครับลูก อะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมมันไม่ไปไหนอะ ตายแล้ว แป๊บนะครับ ไม่ไปไหนเลยวะเนี่ย ตายแล้ว เดี๋ยวไปนี่ไม่เข้าเลย แป๊บนะครับคอมไม่ไปไม่รู้เป็นอะไร เอ้า ตาย ไม่ไปไหนเลยจะมาแล้ว โอเคนะครับขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมาได้ เดี๋ยวคาบนี้นะครับก็จะเป็นการเรียนครั้งที่2นะครับหรือว่าสัปดาห์ที่2นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมารู้ในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนะครับ ระบบกล้ามเนื้อนะครับ ระบบกล้ามเนื้อนะครับความสำคัญและหน้าที่ของเขานะครับกล้ามเนื้อนะครับมีหน้าที่นะครับยึดเกาะกับโครงร่างของเรานั่นเองหรือโครงกระดูกนะครับเพื่อให้ร่างกายของเราครับ เกิดการเคลื่อนไหวนะครับกล้ามเนื้อสามารถยืดหยุ่นได้นะครับโดยแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับดังนี้อันที่1เลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือรูปร่างร่างกายมนุษย์นะครับก็จะมี3ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภท อันที่1เลยนะครับ กล้ามเนื้อลายนะครับ กล้ามเนื้อลายก็ถือว่าเป็นกล้ามเนื้อนะครับที่มีขนาดมากที่สุดนะครับในร่างกายนะครับช่วยในการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็พยุงร่างกายของเรานะครับให้ทำงานภายใต้นะครับการควบคุมของสมองของเรานั่นเองเช่นกล้ามเนื้อแขนแล้วก็กล้ามเนื้อขานะครับ ต่อไปนะครับ กล้ามเนื้อเรียบนะครับ ก็จะพบอยู่ในตามอวัยวะภายในเช่นปอดนะครับผนังกระเพาะอาหารผนังลำไส้นะครับ ทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองนะครับก็คือมนุษย์นะครับไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้นั่นเอง ต่อไปอันสุดท้าย กล้ามเนื้อหัวใจนะครับก็ถือว่าเป็นโครงสร้างนะครับสำคัญของหัวใจ และเป็นกล้ามเนื้อนะครับที่พบในหัวใจเท่านั้น การทำงานของเขาก็คือทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตนะครับอยู่ นอกเหนือการควบคุมของสมองเช่นกันนะครับและก็ทำงานโดยที่ไม่มีวันหยุดตลอดชีวิตนะครับถ้าหัวใจหยุดเต้นก็หมายถึงนะครับ สิ้นสุดนั่นเองนะครับคือการตายนั่นเอง ต่อไป เรามาดูนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกล้ามเนื้อนะครับทำงานได้ตามปกตินะครับว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไร ข้อที่1เลยนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับโดยเฉพาะอาหารที่มีโปรตีนเช่น เนื้อสัตว์นะครับนม ถั่วเมล็ดแห้งนะครับ ต่อไปข้อที่2อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ วิ่งออกกำลังกายเป็นประจำนะครับวันละ 30-40 นาทีนะครับก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงนะครับ ต่อไปเราต้องใช้กล้ามเนื้อนะครับอย่างถูกวิธีนะครับไม่ใช้กล้ามเนื้อนะครับทำงานหนักมากจนเกินไปเช่นเรายกของหนักเกินกำลังของตนเองนะครับ ไม่เล่นของใช้นะครับ พละกำลังมากจนเกินไปนะครับอาจจะทำให้กล้ามเนื้อเราฉีกขาดได้นะครับและก็ไม่ควรเหวี่ยงนะครับหรือว่าดึงขาแรงๆนะครับอาจจะทำให้กล้ามเนื้อของเราฉีกได้ ต่อไปมาดูระบบกระดูกแล้วก็ ข้อต่อนะครับหรือว่าระบบโครงร่างนะครับว่ามีการทำงานอย่างไรนะครับว่ามีประโยชน์ต่อ เราอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพจำลองนะครับร่างกายมนุษย์นะครับว่ากระดูกของเรานะครับมีกี่ชิ้นนะครับร่างกายของทุกคนนะครับก็จะมีโครงกระดูกเป็นตัวกำหนดรูปร่างนะครับ โครงกระดูกนะครับ ถูกยึดนะครับด้วยกล้ามเนื้อนะครับเอ็นแล้วก็ เนื้อเยื่อนะครับสำหรับห่อหุ้มกระดูกกระดูกเป็นตัวช่วยใน ร่างกายของเราครับแข็งแรงเป็นตัวประคับประคองนะครับร่างกายแล้วก็เป็นตัวกำหนด โครงสร้างของร่างกายเรานั่นเองนะครับถ้าเราไม่มีโครงกระดูกนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองได้นะครับไม่สามารถที่จะทรงตัวได้นั่นเอง ต่อไป ความสำคัญนะครับแล้วก็หน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อ อันที่1เลยนะครับยึดโครงร่างแล้วก็ควบคุมการเคลื่อนไหวโดยมีข้อต่อนะครับเป็นตัวเชื่อมกระดูก และก็เป็นแหล่งเก็บนะครับแล้วก็แจกจ่ายแคลเซียมนะครับสำหรับทำให้เลือดนะครับกล้ามเนื้อและก็ไตแข็งแรง ช่วยให้ประสาทส่วนกลางนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ปกตินั่นเองกระดูกซี่โครงป้องกันหัวใจปอดนะครับจากแรงกระแทกนั่นเอง กระดูกสันหลังนะครับ เป็นแกนของร่างกายช่วยในการทรงตัวนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับการปฏิบัติตนนะครับเพื่อให้ระบบกระดูก และข้อต่อนะครับทำงานได้ตามปกตินะครับถ้าเราสังเกตรูปภาพนะครับขวามือเราอาหารที่มีแคลเซียมนะครับช่วยบำรุงกระดูกของเราก็จะมีไข่มีนมนะครับอันนี้ถ้าเรารับประทานได้ทุกวันก็ถือว่า ช่วยในเรื่องของแคลเซียมนะครับ ก็คือเช่นปลาตัวเล็ก
นมทุกวันค่ะ
อะไรครับ ต่อไป หมั่นออกกำลังกายนะครับอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันนะครับไม่ยกของหนักมากจนเกินไปนะครับหรือถือของที่หนักด้วยแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานานนะครับยกของขึ้นจากพื้นให้ถูกวิธี โดยนั่งลงแล้วค่อยยกนะครับจากพื้นไม่ควรที่จะก้มนะครับหลังยกของเพราะอาจจะทำให้ เคล็ดขัดยอกได้นะครับหรือปวดหลังได้ดังรูปภาพนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะยกในวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับเนื่องจากเราใช้กำลังมันไม่ได้สเต็ปตามที่ร่างกายเราสร้างความสมดุลนะครับวันนั้นเราก็เปลี่ยนวิธีการยกใหม่นะครับ ต่อไป ข้อที่5นะครับ ไม่ยืดตัวหรือว่าบิดข้อต่อโดยแรงนะครับเพราะอาจจะทำให้เอ็นนะครับหุ้มข้อฉีกขาดได้นะครับแล้วก็ไม่ปีนป่ายหรือขึ้นไปเล่นบนที่สูง อาจจะตกลงมาและทำให้กระดูกหักได้นะครับ รูปภาพนี้นะครับ การใช้ผ้านะครับ ของคอเพื่อพยุงแขนไว้นะครับเมื่อเรากระดูก แขนเราได้รับบาดเจ็บอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดเราแขนหักแขนงอแขนเคล็ดนะครับ เมื่อได้รับบาดเจ็บที่กระดูกหรือข้อต่อนะครับต้องใช้ว่าส่วนนั้นอยู่นิ่งๆนะครับอย่าเคลื่อนย้ายนะครับพยายามทำให้นิ่งนะครับ หรือมีการเคลื่อนไหวน้อยที่สุดนะครับก่อนจะทำการปฐมพยาบาลหรือเคลื่อนย้ายอย่างถูกวิธีนะครับ ต่อไป การตรวจสอบนะครับการเจริญเติบโตของระบบกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ระบบกระดูกข้อต่อของเรานะครับ แน่นอนนะครับการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกข้อต่อแสดงถึงการเจริญเติบโตของคนเรานะครับและก็พัฒนาการของร่างกายซึ่งสามารถตรวจสอบนะครับได้ด้วยการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับ แล้วนำผลที่ได้ครับไปเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานตามอายุและก็เพศของเรานะครับถ้าเป็นไปตามเกณฑ์ก็แสดงว่าเรามีการเจริญเติบโตนะครับของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็กระดูก ปกตินั่นเองอันนี้ก็สามารถที่จะชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับแล้วก็มาเปรียบเกณฑ์ได้ ก็อย่างเช่นรูปภาพนี้ นะครับ ชั่งน้ำหนักว่าได้กี่กิโลกรัมนะครับส่วนสูงกี่เซนนะครับเพื่อไปตรวจสอบการเจริญเติบโตของระบบกล้ามเนื้อนะครับระบบกระดูกของเรานั่นเอง จากที่ครูบรรยายมานะครับก็สรุปได้ว่า ระบบกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ระบบกระดูกและข้อต่อนะครับมีความสำคัญมากนะครับเพราะจะทำให้ร่างกายของเราครับคงรูปอยู่ได้ส่งผลให้ระบบอวัยวะอื่นๆนะครับสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อของเรานะครับอย่างถูกวิธีเพื่อให้ทำงานได้ ตามปกตินั่นเองนะครับ ต่อไปอันนี้ก็ให้เราดูเฉยๆนะครับยังไม่ต้องทำนะครับเหมือนเป็นการทบทวนอีกรอบนึงนะครับหน้าที่สำคัญของกล้ามเนื้อนะครับคือข้อใด นะครับ แล้วก็ข้อที่2การปฏิบัติกิจกรรมในข้อใดครับที่ กล้ามเนื้อนะครับทำงานหนักได้มากที่สุด1 2 3 4นะครับ และก็ข้อที่3ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของกระดูกนะครับ ข้อที่4ถ้าร่างกายไม่มีกระดูกจะส่งผลอย่างไร ต่อไปข้อที่5ข้อต่อมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างไร ข้อที่6บุคคลในข้อใดมีโอกาสข้อต่อเสื่อมมากที่สุด ข้อที่7การทำกิจกรรมในข้อใดทำให้ระบบกล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ ต่อไปข้อที่8ถ้าต้องการให้ระบบกล้ามเนื้อทำงานเป็นปกติควรบริโภคอาหารประเภทใด ต่อไปข้อที่9ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนนะครับที่ช่วยให้ร่างกายมีกระดูกที่แข็งแรงต่อไปข้อที่10การกระทำในข้อใดนะครับเป็นการดูแลรักษาข้อต่อที่ดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูเฉลยข้อที่1เลยนะครับก็คือตอบข้อที่4นะครับ ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อนะครับสามารถยืดหยุ่นได้รักษาท่าทางรูปทรงนะครับทำให้เคลื่อน
หน้าที่เท่าไหร่เหรอครับ
ร่างกายเคลื่อนไหวได้ครับเดี๋ยวอันนี้ให้ดูตามสไลด์ก่อนนะครับยังไม่ให้ทำนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่2คำตอบก็คือวิ่งออกกำลังกายนะครับเพราะว่าขณะที่เราวิ่งนะครับต้องใช้แรงจากกล้ามเนื้อขานะครับ และเป็นกิจกรรมที่ต้องมีการออกกำลังกายนะครับมีการเคลื่อนไหวมากที่สุดนั่นเอง ต่อไปข้อที่3คำตอบก็คือข้อที่1นะครับ เพราะว่าห่อหุ้มร่างกายนะครับเป็นหน้าที่ของผิวหนังนั่นเอง ต่อไปข้อที่4นะครับ ถ้าร่างกายไม่มีกระดูกจะส่งผลอย่างไรคำตอบก็คือระบบ กระดูกนะครับเป็นตัวกำหนดโครงสร้างร่างกายให้แข็งแรงคงรูปอยู่ได้นะครับจึงช่วยในการทรงตัวของร่างกายนั่นเอง ต่อไปข้อที่5นะครับข้อใดมีความสำคัญต่อร่างกายมากที่สุดคำตอบก็คือข้อที่3นะครับเพราะว่าข้อต่อเป็นตัวเชื่อมกระดูกแต่ละส่วนนะครับทำให้ร่างกายงอหรือว่าเหยียดตัวเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ต่อไปข้อที่6บุคคลในข้อใดนะครับมีโอกาสข้อต่อเสื่อมมากที่สุดนะครับตอบข้อที่1เพราะว่าข้อต่อช่วยรองรับน้ำหนักตัวของเรานะครับ ถ้าน้ำหนักตัวของเรามากเกินไปนะครับข้อต่อก็จะ รองรับได้นะครับอาจจะทำให้ข้อต่อของเราบวมหรือว่าเสื่อมลงนั่นเองนะครับ การทำกิจกรรมในข้อใดนะครับทำให้ระบบกล้ามเนื้อแข็งแรงก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นการดูแลรักษาสุขภาพอีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับทำให้มีการยืดหยุ่นนะครับแข็งแรงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปถ้าต้องการนะครับให้ระบบกล้ามเนื้อนะครับทำงานเป็นปกติควรบริโภคอาหารประเภทโปรตีนนะครับเพราะว่าโปรตีนช่วย เสริมสร้างนะครับหรือสร้างเสริมการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเรานั่นเอง ต่อไปข้อที่9ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนที่ช่วยให้ร่างกายมีกระดูกที่แข็งแรงนะครับก็คือดื่มนมที่มีแคลเซียมสูงนะครับก็จะช่วยให้กระดูกและฟันของเราแข็งแรง นะครับแล้วก็ช่วยป้องกันโรคกระดูกผุด้วยนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่10การกระทำในข้อใดเป็นการดูแลรักษาข้อต่อที่ดีที่สุด ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีนะครับเพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำหรือว่าออกกำลังกายถูกวิธีก็จะช่วยในเรื่องของข้อต่อนะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับกล้ามเนื้อทำงานข้อต่อเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวมีประสิทธิภาพนั่นเอง ต่อไปนะครับชิ้นงาน เดี๋ยวให้เรานะครับเตรียมสมุด รายวิชาสุขศึกษามา1เล่มนะครับเล่มเดิมเขียนวันที่นะครับ ให้เรียบร้อยเขียนคำสั่งให้นักเรียนบอกการทำงานของ กล้ามเนื้อ3ชนิด ดังต่อไปนี้นะครับครูเทพได้ เอารูปภาพมา3รูปภาพนะครับที่ได้อธิบายเมื่อกี้นะครับมี3ส่วน ให้เราเขียนอย่างเช่นกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อลายอันนี้เหมือนเป็นการเฉลยให้เลยและก็บอกการทำงานว่าทำงานอะไรนะครับ ถ้าเรา มีใครสงสัยไหมครับ มีใครสงสัยไหมเอ่ย มีไหมครับเดี๋ยวให้เตรียมสมุดนะครับเหมือนเดิมเขียนเลย นะครับวันที่แล้วก็คำสั่ง ให้นักเรียนบอกการทำงานของกล้ามเนื้อ3ชนิดดังต่อไปนี้ รูปภาพที่1กล้ามเนื้ออะไรหนูก็เติมลงไปนะครับแล้วก็บอกการทำงานของเขาว่าเขาทำงานอะไร นะครับ
เขียนตามครูใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ แล้วเราก็ตอบคำถามนะครับ ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้
เอาวาดรูปได้ไหมครับ
วาดรูปได้ครับ วาดรูปด้วยได้ครับ
ไม่ต้องวาดรูปได้ไหมคะ
ครูคะมันหายไปอะ
อ๋อ โอเคครับ มาแล้วครับ วาดรูปด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่ากล้ามเนื้อ3ชนิดนะครับ ที่ครูเทพ ให้เราทำเนี่ยคือกล้ามเนื้ออะไร
ครูคะหน้าที่เท่าไหร่คะ
หมายถึงอะไรครับ
จำ
ใน
ในสมุดในสมุด
ไม่ทำหนัง
ให้ทำในสมุดนะครับ
ไม่ใช่แบบฝึกหัด
จดลงในสมุดลูก
หนูไม่มีสมุดวิชาสุขศึกษาค่ะ
เล่มใหม่ก็ได้
โอเคครับถ้าไม่มีเล่มใหม่ครับ
เด็กใหม่ เขาเป็นเด็กใหม่
อ๋อ เพื่อนมาใหม่เอาเล่มใหม่เลยลูก
ป.4 แล้วมาใหม่อะ
เล่มใหม่เลยครับ
คุณครูครับผมมองไม่เห็นครับ
ไม่ขึ้นตรงสไลด์เหรอลูก
ไม่ขึ้นครับ
เห็นยัง
มันเห็นครึ่งนึงอะ
อ๋อ เห็นยังครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วครับ ครูครับผมมองโจทย์ไม่เห็นครับ
อะไรนะครับ
เพื่อนเขามองไม่เห็นค่ะ
เห็นนะครับ
เห็นแล้วค่ะ
แคปหน้าจอไว้สิ
จะยุ่งอะไรกับเพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวปิดไมค์ก่อนครับ เดี๋ยวทำต่อครับ เขียนโจทย์เสร็จยังครับ
เขียนเสร็จแล้วครับ
อ๋อโอเคครับเปิดในหนังสือได้นะลูก หาข้อมูลในหนังสือได้ครับ
หน้าไหนครับ
หน้าไหนล่ะครับ
ดูที่สารบัญครับลูก
ครับ
ครูคะที่วาดรูปต้องระบายสีไหมคะ
ระบายได้ครับเพื่อความสวยงามครับ
ครูคะขออนุญาตไปเอาไม้บรรทัดค่ะ
ได้ครับ
ครูคะมันหายไปค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่
โอเคครับ
ก็ดูในหนังสือสิ
เราว่าดูของครูง่ายกว่า
หนังสือง่ายกว่า ก็แล้วแต่เอง
ครับตอบตามหนังสือเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ตอบตามหนังสือเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครูครับขออนุญาตไปเอาสีครับ
ได้ครับ
ว่าขอแยกไปเอาสีครับ
ครับ
ครูขออนุญาตไปเอาสีค่ะ
ใช่ครับ
อะไรนะครับ
ใช่ครับ ตอบคำว่าตอบแค่ ช่วย
ขออีกรอบหนึ่งครับ
ครูครับวาดโครงกระดูกด้วยไหมครับ
ช่วยแรงการเคลื่อนไหวและพยุงกายพอไหมครับแค่เนี้ย
ใช่ครับ
ครูพรเทพครับ
ครับ
ต้องเขียนย่อได้ไหมครับ
คุณครูครับ
อ๋อคือสรุปมาใช่ไหมครับได้ครับสรุปได้ครับ
ไม่ต้องวาดรูปได้ไหมครับ
ถ้าเราไม่วาดรูปนะครับเราก็จะไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อ3ชนิดนะครับที่ครูยกตัวอย่างมาเราก็จะไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อหัวใจมันเป็นรูปแบบไหนครูแนะนำให้วาดรูปนะครับจะได้เห็นภาพประกอบมากขึ้นนะครับ
ครูครับหนูวาดรูปไม่เก่งนะครับวาดออกมาก็น่าจะ
น่าเกลียด
เองก็ค่อยๆลากตามหนังสือสิง่ายจะตาย
ครูคะไม่ระบายสีได้ไหมคะ
ไม่ระบายสีถามว่าไม่ระบายสีได้ไหมได้นะครับแต่ถ้าเราระบายมันก็จะเกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนการทำงานให้เราสรุปมาได้นะครับสรุปให้มันเข้าใจนะครับถ้าเราจะย่อหรือสรุปข้อความมาเราต้องคนอ่าน ที่จะอ่านชิ้นงานเราครับต้องอ่านแล้วรู้เรื่องว่าการทำงานของหัวใจเนี่ย มันทำงานยังไงนะครับไม่ใช่ว่าเราย่อมาแล้วปุ๊บใจความไม่ได้มันก็จะ เสียคะแนนตรงนี้นะลูก เราต้องอ่านแล้วทำความเข้าใจสามารถอธิบายได้ว่าหัวใจกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อลายเนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับ อยู่ภายใต้การควบคุมของอะไรนะครับ เวลาเราจำเราจะได้จำเป็นแนวทางเป็นข้อสอบได้ แต่ถ้าเราย่อมาหรือเราสรุปมาโดยที่เราเขียนแบบ โดยที่ไม่อ่านมามันก็จะจับใจความไม่ได้ นะครับมันก็จะอ่านแล้วงง
ครูคะ
ครูคะ
ครับ
เขียนตามในหนังสือเลยใช่ไหมคะ
ครู การตรวจสอบการเจริญเติบโตของระบบกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
ได้ครับ อะไรนะครับขออีกรอบนึงครับ
ครูสอนเรื่องการตรวจสอบการเจริญเติบโตของระบบกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ10กว่านาทีนะครับถ้าเราไม่เสร็จเดี๋ยวเราก็ทำช่วงเย็นได้นะครับ หรือช่วงพักกลางวันได้นะครับ